ตัวอย่างที่ 2.2 นะคะ โจทย์บอกว่าห้องปรับอากาศในกรุงเทพต้องการอุณหภูมิ 25 องศา ให้หาค่าความร้อนที่เวลา 14 นาฬิกาของเดือนเมษายน ผ่านผนัง กระจก และหลังคา ที่ไม่มีการระบายอากาศดังตารางข้างล่างค่ะ วิธีทำนะคะ เราจะใช้ข้อมูลวัสดุจากตัวอย่างที่ 2.1 นะคะ จากเว็บไซต์นะคะ เราหาค่า cooling dB ของกรุงเทพที่ 1% ได้ เท่ากับ 35.4 องศาอุณหภูมิกระเปาะแห้งนะคะ และ 26.6 องศาอุณหภูมิกระเปาะเปียก และ hottest month dB range นะคะ เท่ากับ 7.1 ดังที่แสดงในรูปนะคะ เราจะเห็นว่าเราจะได้ hottest month dB range นะคะ เท่ากับ 7.1 และอุณหภูมิกระเปาะแห้งนะคะ 35.4 อุณหภูมิกระเปาะเปียกนะคะ เท่ากับ 26.6 นะคะ จากสมการที่ 4 นะคะ เราจะหาค่า TM นะคะ แทนค่าไปนะคะ TM เท่ากับ cooling dB ลบ dB range นะคะ หารด้วย 2 ค่ะ เราก็แทนค่ากันเลยนะคะ cooling dB นะคะ มีค่าเท่ากับ 35.4 ลบ dB range นะคะ เท่ากับ 7.1 แล้วก็หารด้วย 2 นะคะ เราก็จะได้ค่าเท่ากับ 31.8 องศาเซลเซียสนะคะ ต่อมานะคะ จากตัวอย่างที่ 2.1 นะคะนำข้อมูลของหลังคานะคะ ไปอ่านค่า CLTD และ LM ได้ดังนี้นะคะ จากตารางที่ 2.5e ท้ายบท อ่านค่า CLTD ของหลังคาที่มีฝ้าเพดานที่เวลา 14 นาฬิกาได้ดังนี้นะคะ เวลา 14 นาฬิกานะคะ เราจะอ่านค่าได้เท่ากับ 16 นะคะ จากตารางที่ 2.8e ท้ายบท ได้ค่า LM ของหลังคาในเดือนเมษายนดังตารางนี้นะคะ ที่เดือนเมษายนนะคะ เราอ่านค่าได้เท่ากับลบ 0.1 นะคะ จากตัวอย่างที่ 2.1 นำข้อมูลไปเลือกกรุ๊ปของผนังตารางที่ 2.4e ท้ายบทนะคะ เราก็จะได้กรุ๊ป F นะคะ จากข้อมูลกรุ๊ปและทิศของผนังนำไปอ่านค่า CLTD และ LM ได้ดังนี้ จากตารางที่ 2.6e ท้ายบทนะคะ อ่านค่า CLTD ของทิศตะวันออกและทิศใต้ที่เวลา 14 นาฬิกาได้ดังตารางนี้นะคะ ที่ทิศตะวันออกนะคะ ตอนเวลา 14 นาฬิกานะคะ เราอ่านค่าได้เท่ากับ 22 ค่ะ และทิศใต้นะคะ ที่เวลา 14 นาฬิกาเราอ่านค่าได้เท่ากับ 19 นะคะ จากตารางที่ 2.8e ท้ายบทนะคะ อ่านค่า LM ของผนังทิศตะวันออกและทิศใต้ของเดือนเมษายนได้ดังนี้นะคะ ทางทิศตะวันออกนะคะ เราอ่านค่าได้เท่ากับลบ 0.5 นะคะ และทิศใต้นะคะ เราอ่านค่าได้เท่ากับลบ 3.4 นะคะ จากตารางที่ 2.7e ท้ายบทนะคะ อ่านค่า CLTD ของกระจกที่เวลา 14 นาฬิกาได้ดังตารางนี้นะคะ เราจะอ่านค่าตอน 14 นาฬิกาได้เท่ากับ 7 นะคะ และจากข้อมูลทั้งหมดนะคะ เราจะนำมาหาค่าความร้อนผ่านผนัง หลังคาและกระจกได้ดังนี้นะคะ เราจะมาหาของหลังคากันก่อนนะคะ วิธีทำนะคะ เราก็จะใช้สมการที่ 3 นะคะ CLTD เท่ากับ CLTD บวก LM คูณด้วย K นะคะ K เล็ก บวก 25.5 ลบ TR บวกด้วย TM ลบ 29.4 คูณด้วย F นะคะ เราก็มาแทนค่ากันเลยนะคะ CLTD นะคะ มีค่าเท่ากับ 16 นะคะ ลบด้วย LM คือลบ 0.1 คูณด้วย K คือ 1 นะคะ บวกด้วย 25.5 ลบ TR คือ 25 นะคะ บวกด้วย TM คือ 31.8 ลบ 29.4 คูณด้วย F คือ 1 นะคะ เราก็จะได้ค่าเท่ากับ 18.8 องศาเซลเซียสนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาหาของผนังทิศตะวันออกกันนะคะ จากสมการที่ 3 CLTD เท่ากับ CLTD บวก LM คูณด้วย K บวก 25.5 ลบ TR บวก TM ลบ 29.4 คูณด้วย F นะคะ เราก็มาแทนค่ากันไปเลยนะคะ CLTD นะคะ มีค่าเท่ากับ 22 ลบด้วย LM นะคะ คือ 0.5 คูณด้วย K คือ 0.65 บวก 25.5 ลบ TR คือ 25 นะคะ บวกด้วย TM คือ 31.8 ลบ 29.4 คูณด้วย F นะคะ คือ 1 นะคะ เราจะได้ค่านะคะ เท่ากับ 16.88 องศาเซลเซียสนะคะ และจากสมการที่ 2 นะคะ คือ Q เท่ากับ U นะคะ คูณด้วย A และคูณด้วย CLTD ก็แทนค่าไปเลยนะคะ U มีค่าเท่ากับ 3.72 คูณด้วย A คือ 13 และคูณด้วยค่า CLTD นะคะ คือ 16.88 นะคะ จะเท่ากับ 816.1 วัตต์นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาหา ผนังนะคะทางทิศใต้กันนะคะ จากสมการที่ 3 CLTD เท่ากับ CLTD บวก LM คูณด้วย K นะคะ บวก 25.5 ลบ TR บวกด้วย TM ลบ 29.4 คูณด้วย F นะคะ ก็แทนค่ากันเลยนะคะ CLTD นะคะมีค่าเท่ากับ 19 นะคะ ลบด้วย LM นะคะ บวกด้วย LM ที่มีค่าเท่ากับลบ 3.4 นะคะ และคูณด้วย K คือ 0.65 บวก 25.5 ลบ TR นะคะ คือ 25 บวกด้วย TM นะคะ คือ 31.8 ลบ 29.4 คูณด้วย F นะคะ คือ 1 นะคะ เราจะได้ค่า CLTD CORR นะคะ เท่ากับ 13.04 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปนะคะ จากสมการที่ 2 Q เท่ากับ U คูณด้วย A นะคะ และคูณด้วยค่า CLTD CORR นะคะ ก็แทนค่าไปเลยนะคะ U นะคะ มีค่าเท่ากับ 3.72 คูณด้วย A คือ 13 และคูณด้วยค่า CLTD CORR นะคะ เท่ากับ 13.04 นะคะ จะได้ค่า Q เท่ากับ 630.6 วัตต์นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาหาของกระจกทางทิศตะวันออกกันนะคะ จากสมการที่ 5 นะคะ CLTD CORR เท่ากับ CLTD บวกด้วย 25.5 ลบ TR บวกด้วย TM ลบ 29.4 นะคะ ก็แทนค่าเลยนะคะ CLTD นะคะ มีค่าเท่ากับ 7 บวกด้วย 25.5 ลบด้วย TR คือ 25 นะคะ บวกด้วย TM คือ 31.8 นะคะ ลบ 29.4 เราก็จะได้ค่า CLTD COOR นะคะ เท่ากับ 9.9 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปนะคะ จากสมการที่ 2 นะคะ Q เท่ากับ U คูณด้วย A นะคะ แล้วก็คูณด้วยค่า CLTD CORR นะคะ เท่ากับ ก็แทนค่าเลยนะคะ U นะคะ มีค่าเท่ากับ 4.77 คูณด้วย A นะคะ คือ 2 คูณด้วย CLTD CORR นะคะ คือ 9.9 เราก็จะได้ค่า Q เท่ากับ 94.4 วัตต์นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาหาของกระจกทางทิศใต้กันนะคะ จากสมการที่ 5 นะคะ CLTD CORR เท่ากับ CLTD บวก 25.5 ลบด้วย TR บวก TM ลบ 29.4 ก็แทนค่าเลยนะคะ ค่า CLTD นะคะ เท่ากับ 7 บวกด้วย 25.5 ลบ TR นะคะ เท่ากับ 25 บวก TM คือ 31.8 ลบ 29.4 นะคะ ก็จะได้ค่าเท่ากับ 9.9 องศาเซลเซียสนะคะ ต่อไปนะคะ มาหา Q นะคะ จากสมการที่ 2 Q เท่ากับ U นะคะ คูณด้วย A และคูณด้วย CLTD CORR นะคะ ก็แทนค่าเลยนะคะ U มีค่าเท่ากับ 4.77 คูณด้วย A คือ 2 นะคะ คูณด้วยค่า CLTD CORR นะคะ คือ 9.9 จะได้เท่ากับ 94.4 วัตต์นะคะ